ตำนานกล่าวไว้ อย่าเดินผ่านต้นตะเคียนยามค่ำคืน หากได้ยินเสียงเรียกชื่อ เพราะผู้ที่เอ่ยเรียก อาจไม่ใช่คนเป็น แต่คือวิญญาณที่ยังคงเฝ้ารอใครสักคน ในค่ำคืนหมอกหนาทึบแห่งป่าตะวันออกเฉียงเหนือ ศาลไม้เล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นตะเคียนใหญ่ ภายในบ้านไม้เก่า ยายแก่เตือนหลานชาย เสียงตะเกียงน้ำมันสั่นไหว เงาดำไต่ไปตามผนังไม้ไผ่ ถนนดินลูกรังข้างบ้าน เงามัวมัวๆเคลื่อนไหวใต้ต้นตะเคียนอาถรรพ์ หมอกเกาะต่ำจนแทบกลืนทุกสิ่ง อันเงาดำตัดศีรษะนักโทษ เลือดซึมลงดิน ชายหนุ่มไทยเดินเข้าหาต้นตะเคียน หมอกเหมือนมีชีวิต แหวกออกแล้วโอบล้อมร่างเขา วิญญาณหญิงในชุดไทยสีขาว ปรากฏใต้ต้นตะเคียน ผมยาวพลิ้ว ร่างลอยเหนือพื้น
สายตาหล่อนว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความแค้นที่ไม่เคยดับลง เสียงแผ่วเบา เรียกชื่อชายหนุ่ม ราวกับรู้จักเขาเมื่อนานนับร้อยปี หมอกหนาขึ้นอีกครั้ง เงาแขนขาวซีด เอื้อมออกมาจากต้นไม้ ยายแก่ ท่องมนต์เก่าแก่ เสียงสั่นไหวดังก้อง ราวจะต้านอาถรรพ์ ไฟฉายดับวูบ เหลือเพียงเงาสลัว เสียงฝีเท้าลึกลับดังรอบตัวชายหนุ่ม สายตาหล่อนว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความแค้นที่ไม่เคยดับลง เสียงแผ่วเบา เรียกชื่อชายหนุ่ม ราวกับรู้จักเขามานานนับร้อยปี หมอกหนาขึ้นอีกครั้ง เงาแขนขาวซีดเอื้อมออกมาจากต้นไม้ ยายแก่ท่องมนต์เก่าแก่ เสียงสั่นไหวดังก้อง ราวจะต้านอาถรรพ์ไฟฉายดับวูบ เหลือเพียงเงาสลัว เสียงฝีเท้าลึกลับดังรอบตัวชายหนุ่ม
ต้นไม้ทั้งป่าสั่นสะเทือน เหมือนตอบรับเสียงหัวเราะนั้น ยายแก่จับแขนหลาน กระซิบว่า อย่ามองตาเธอเด็ดขาด ชายหนุ่มหลับตาแน่น แต่เสียงเพรียกยังดังก้องในหัวไม่หยุด เงาดำหลายร่างโผล่จากพื้นดิน มือมากมายนับไม่ถ้วน พยายามคว้าเขาไว้ ชายหนุ่มกรีดร้องเรียกชื่อยาย หวังเสียงมนต์จะช่วยพ้นจากอาถรรพ์นี้ เปลวไฟเทียนกระพริบแรง ราวกับกำลังต่อสู้กับสายลมจากนรก ทันใดนั้น เสียงเงียบลง ทุกสิ่งหยุดนิ่ง เหมือนเวลาถูกตรึงไว้
ชายหนุ่มค่อยๆลืมตา พบว่ากำลังยืนอยู่กลางป่าที่ไม่คุ้นเคย รอบตัวมีเพียงเสียงแมลงร้อง แต่บรรยากาศกลับเย็นยะเยือกผิดปกติ เงาหญิงสาวชุดไทยเดินผ่านไปด้านหลัง ราวกับล่อลวงให้เขาตามไป ยายแก่ก้าวออกมาจากความมืด ถือสายสิญจน์แน่นในมือ เธอตะโกนบอกหลานว่าอย่าไปในสวนกล้วยนั้นเด็ดขาด
ทันใดนั้น ลมแรงพัดวูบ ไฟตะเกียงดับลงทันที ความมืดปกคลุมทั้งบ้าน เหลือเพียงเสียงหายใจของชายหนุ่ม เขาค่อยๆยกไฟฉาย ส่องไปยังมุมห้อง เงาร่างผู้หญิงชุดขาวยืนอยู่ตรงนั้น แต่พอไฟส่องไป กลับว่างเปล่า ชายหนุ่มเริ่มหายใจถี่ ใจเต้นแรงจนดังชัด ทุกเงามุมห้อง เคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนมีชีวิต
เขาหมุนตัวไปมา แต่ไม่พบอะไรแน่ชัด แล้วเสียงกระซิบก็แทรกเข้ามาในความมืด เสียงนั้นเรียกชื่อของเขาชัดเจน ชายหนุ่มกัดฟันแน่น พยายามไม่หันกลับไปมอง แต่เสียงฝีเท้ากลับเดินตามมาช้าๆเขาเร่งก้าวเดิน
จอห์น
แต่เสียงนั้นยังคงไล่หลัง เหงื่อเริ่มไหลท่วมหน้า มือสั่น จนจับไฟฉายแทบไม่อยู่ เขาส่องไฟไปยังทางเดินข้างหน้า มีร่างเงายืนรออยู่ ดวงตาของร่างนั้นขาวโพลนว่างเปล่า ริมฝีปากค่อยๆขยับ เหมือนกำลังท่องคาถาโบราณ เสียงแหลมสูงแทรกเข้ามาในหัว จนเขาแทบทรุด เขาปิดหูแน่น แต่เสียงนั้นยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ แล้วทันใด ไฟฉายหลุดมือ ตกลงกับพื้นดังปั้ง
ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเขา เขาก้มลงคว้านหาไฟฉาย แต่กลับสัมผัสได้เพียงความเย็นเยียบของดินชื้น ทันใดนั้น มีมือหนึ่งเอื้อมมาจับแขนเขาแน่น เขาหันขวับ แต่สิ่งที่เห็นคือใบหน้าผู้หญิงซีดเผือด ดวงตาเธอไร้แก่นสาร มองทะลุเข้ามาในวิญญาณ ชายหนุ่มสะบัดแขนสุดแรง ก่อนวิ่งหนีออกไปในความมืด เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังตามมา แหกก้องไปทั่วป่า เสียงนั้นบิดเบี้ยว เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะแหลมต่ำ เขาวิ่งจนหมดแรง แต่ป่ากลับยาวไกลไร้สิ้นสุด แล้วทันใด เขาสะดุดรากไม้ล้มลงกระแทกพื้นอย่างแรง เขาเงยหน้าขึ้น พบว่าต้นตะเคียนยักษ์ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า หมอกขาวหมุนวนรอบต้นไม้ ราวกับมีชีวิตของมันเอง แล้วร่างหญิงสาวชุดไทยสีขาว ค่อยๆ ปรากฏออกมาจากเงามืด เธอยกมือไหว้ แต่รอยยิ้มกลับเย็นชาและน่าหวาดกลัว เสียงกระซิบดังรอบทิศ เตือนถึงคำสาปที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาพยายามตะโกน แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ดวงตาของหญิงสาวเรืองแสง ส่องทะลุเข้าสู่หัวใจของเขา ภาพอดีตผุดขึ้น ผู้คนมากมายถูกสังเวยใต้ต้นตะเคียน เสียงกรีดร้องและเสียงหัวเราะประสานกัน ดังก้องไปทั่วป่า ภาพทั้งหมดดับวูบ เหลือเพียงความเงียบงัน และเงาตะเคียนที่ยังยืนอยู่